สวัสดีครับ ก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมก๊อฟนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็อัดไปหลายคลิปนะครับ คลิปที่แล้วก็พูดเรื่องเหรียญเพียปู่นะครับ เหรียญหลวงปู่แก้ว วัดบ้านเพียนะครับ ไม่ใช่เพียปู่ เหรียญปู่แก้ววัดบ้านเพียนะครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีก็พูดได้ไปแล้วนะครับ คลิป คือผมจะอัดเวลาผมอัดคลิปเนี่ย หลายท่านถามว่าเอ้ยก๊อฟไม่อาบน้ำหรือมันไม่ใช่นะครับ คือผมจะอัดคลิปเนี่ยมัน การอัดคลิปพระเครื่องนะครับ การที่ผมพูดเนี่ย มันระยะเวลาไม่นานก็จริงนะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะใช้ความละเอียดสูง หลายๆท่านสังเกตดูนะครับว่า พวกรายละเอียดเวลาผมซูมลงใช้กล้องช่วย ใช้กล้องส่องพระช่วย แล้วก็ใช้กล้อง 4K นะครับ ในการเพื่อที่จะให้พี่ๆหลายท่านเนี่ย ได้เห็นความละเอียดนะครับ แต่เวลาอัปโหลดลง Facebook หรือ YouTube เนี่ยมันจะ drop ความละเอียดลงนะครับ ผมก็เลยพยายามให้ชัดที่สุดเท่าที่จะผมที่ชัดได้นะครับ <coughs> ฉะนั้นเวลาไฟล์มันต้องการความละเอียดสูงแล้วเนี่ย ไฟล์มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ใหญ่มากต้องมาตัดต่อต้องมาตัดต่อคลิปนะครับ แล้วก็ ตัดต่อคลิปเอาที่เนื้อหาที่สำคัญให้พี่ๆหลายท่านเนี่ยได้เข้าใจ ไม่ต้องแบบไม่ใช่แบบยาวแล้วไม่เข้าใจ แล้วก็ผมต้องมาคิดคำพูดให้เข้าใจง่ายๆ สื่อเข้าใจง่ายๆ ให้พี่ๆหลายท่านได้เข้าใจ เพราะว่าการศึกษาพระของแต่ละคนเนี่ยพื้นฐานมันมาไม่เท่ากันนะครับ บางคนพูดก็เข้าใจก็มาพูดอีกทำไมมันไม่ใช่นะครับ หลายคนก็ไม่เข้าใจ หลายคนก็อยากรู้หลายคนก็เพิ่งเข้ามาใหม่ ผมก็พยายามพูดให้เป็นกลางมากที่สุดนะครับ อ่ะ วันนี้คลิปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะครับเหรียญหลวงพ่อพิบูลบล็อกทองเหลืองฝาบาทนะครับ พูด <coughs> บล็อกทองเหลืองฝาบาท2507นะครับ เนื้อทองเหลืองฝาบาทนะครับ เหรียญนี้ผมก็ได้มาสักพักแล้วแหละได้มาสักพักแล้วที่ได้มาจากมันผือนะครับ ก็หลายท่านอยาก ถามผมเข้ามาว่า ไม่เห็นอัดคลิปลงบ้างยังทำไมไม่อัดคลิปลง คือช่วงเมื่อกี้แหละผมยุ่งๆซื้อพระนะครับ ซื้อช่วงเมื่อกี้ซื้อพระเขาเยอะมากนะครับ ซื้อพระเขาเยอะมาก แล้วก็ไปนั่นไปนี่ ไปไม่ค่อยว่างครับ ช่วงเมื่อกี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็มีโอกาสได้มาทำ ก็ทำยาวเลยฮะทำยาวเลยก็ต้องมาอัดคลิปเสร็จก็ต้องมาแปลงไฟล์นะครับ ตัดต่อแล้วก็แปลงไฟล์อัพ <laughs> แปลงไฟล์แล้วก็ drop ความ drop ขนาดของ drop จะใช้คำว่าไง แปลงไฟล์ให้มันให้ไฟล์เนี่ยเพราะว่าไฟล์มันใหญ่นะครับเพราะความละเอียดมันสูง ให้เข้า Facebook ได้ให้เข้า YouTube ได้นะครับ มันค่อนข้างใช้เวลานานตอนหนึ่งคลิป 15 นาทีเนี่ยผมบอกเลยนะ กว่าจะอัดคลิป กว่าจะแปลงไฟล์กว่าจะตัดต่อกว่าจะแปลงไฟล์ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ <laughs> ผมบอกเลยนะใช้เวลาไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็อยากทำนี่แหละครับก็วันที่ ต่อเดี๋ยวออกนอกเรื่องอีก วันนี้ก็จะพูดถึงเหรียญหลวงพ่อพิบูลบล็อกทองเหรียญห้าเหลี่ยมนะฮะ บล็อกทองเหลืองนะครับบล็อกทองเหลืองบล็อกทองเหลือง2507นะครับที่เป็นที่นิยมกันมากวันนี้ได้นำเหรียญที่มีค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ สวยมีเสน่ห์มันมีหลายรูปแบบนะสวยประกวดกับสวยมีเสน่ห์มันจะแตกต่างกันนะครับ สวยประกวดกับสวยมีเสน่ห์มันจะแตกต่างกันนะครับก็ จะว่าไงสวยมีเสน่ห์มันก็ ขายง่ายราคาสูง สวยประกวดก็อีกแบบนึงครับสวยประกวดอีกแบบนึงแป๊บนึงนะครับ ครับสวยประกวดก็จะอีกแบบนึงนะครับสวยประกวดก็จะอีกแบบนึงก็ แล้วแต่ความชอบบางคนก็ชอบใบประกาศบางคนก็ ชอบเอามีเสน่ห์เนื้อหาจัดจ้านแบบเก่าถึงยุคส่องดูแล้วมีเสน่ห์ส่องแล้วจับกล้องไม่วางเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะเหรียญพ่อพิบูลบล็อกทองเหลืองนะครับ คือแต่ผมส่วนตัวผมเนี่ยชอบพระที่มีเสน่ห์นะครับชอบพระที่มีเสน่ห์ พระสวยประกวดเนี่ยผมบอกเลยว่า เจ้าหนึ่งราคาสูงผม <laughs> หนึ่งราคาสูงสอง หาซื้อลำบากครับพระมีเสน่ห์หาพระประกวดกับพระมีเสน่ห์เนี่ยพระมีเสน่ห์จะหาซื้อยากมากกว่าพระที่ มีใบประกาศประกวดที่1 2 3นะครับผม ก็ ถามหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักผมนะครับผมก๊อฟเนี่ยก็เล่นพระพื้นที่จังหวัดอุดรมาก่อนนะครับหลวงพ่อพิบูลเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นพระของผมเลยนะครับ ปู่พิบูลปู่เครื่องปู่ทองปู่โชตินะครับ แล้วก็พระพุทธพื้นที่ทุกๆพื้นที่ที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับผมเล่นมาก่อนเต้ตั้งแต่ยังไม่แพงนะครับ ก็ลองไปสืบประวัติดูได้นะครับ เพราะว่าผมก็ช่วงนึงก็หยุดพักไปเพราะว่าไปเล่นพระอย่างอื่นนะครับเราไปเล่นพระแบบ ออกจากจังหวัดอุดรไปแล้วอย่างนี้ครับผม ก็วันนี้ได้นำเหรียญผมได้เหรียญที่มีเสน่ห์มาเหรียญหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของเหรียญ5เหรียญห้อยบุญปี07นะครับที่เป็นที่นิยม กันณปัจจุบัน เหรียญบล็อกเหรียญห้อยบุญบล็อกทองเหลืองนะครับผมบอกเลยนะ ผมขายเนี่ย น่าจะแต่ผมไม่เคยเปิดเผยนะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับเหรียญห้อยบุญอ่ะ บล็อกทองเหลืองนะครับ สวยๆสวยมีเสน่ห์นะ วิ่งทะลุ ตอนนี้แซงสายฝนเรียบไปแล้วนะครับ เพราะว่าสายฝนเรียบเนี่ยผมก็ขายทิ้งสถิติไว้สูงเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าณปัจจุบันมีคนขายได้แพงมากกว่าผมไหมก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ สายฝนนั้นสายฝนเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยผมขายตอนนั้นผมขายแซงฝาบาทไปเลยขายแซงทองเหลืองไปแสนกว่า แล้วล่าสุดผมก็มาขายเหรียญบล็อกทองเหลืองแซงเหมือนกันแซงสายฝนไปอีกนะครับ คือสูงกว่า150,000นะครับ แต่ผมไม่บอกว่าเหรียญไหนแล้วกันนะผมไม่บอกว่าเหรียญไหนนะครับ ผมไม่บอกว่าเหรียญไหน เพราะว่าเป็นเหรียญ เป็นเหรียญดังในอดีตนะเป็นเหรียญดังในอดีต ที่ประกวดแชมป์เนี่ยเขาไม่เอาเขาเอาเหรียญนั้นนะครับเขาเอาเหรียญนั้นแล้วโอ้โหราคาทะลุทะลวงมาก ผมก็ไม่เคยเปิดเผยนะเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าสายตรงคำว่าสายตรง สายตรงในทีหลังผมนะผมบอกเลยไม่อยากพูดหรอกคำว่าสายตรงเนี่ย ขายถูก ขายถูกครับ ไม่รู้จะรีบขายไปถึงไหนครับขายพระหลักราคาถูก สวยถูก ก็ดีเหมือนกันนะเอามาขายผมบ้างนะถ้าขายถูกนะครับถ้าใครจะขายถูกแบบนั้นนะเอามาขายผมบ้างนะครับ ช่วงนี้ผมพร้อมซื้ออยู่นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องเข้ามาเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดของเหรียญของผมเลยดีกว่า เหรียญบล็อกทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองฝาบาทนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงสวยมีเสน่ห์ของผมมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับ ครับ เรามาดูนะครับในรายละเอียดของเหรียญนะครับนี่คือเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงพ่อพิบูลนะครับบล็อกทองเหลืองปี07นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์มากนะครับเป็นเหรียญที่ผมชอบมากนะครับเป็นเหรียญที่ คือถ้าคุณได้ส่องกล้องแล้วเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับแล้วคุณจะวางไม่ลงนะครับเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์มากคุณดูน้ำทองนะครับเหรียญนี้ เดิมๆนะครับผมไปนิมนต์ลงมาจากหิ้งเลยนะครับองค์นี้นะครับ คุณดูนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์ของหลวงพ่อพิบูลเป็นเหรียญที่ดูง่าย ซื้อขายง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมของทั้งนักสะสมหลวงพ่อพิบูลรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ครับคือเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายเป็นพระที่ดูและธรรมชาตินะครับ ทองเหลืองเก่า ออกอมแดงอมเขียว มีเกล็ดทองไม่ใช่เกล็ดกระดี่นะครับเหรียญนี้คือเกล็ดทองนะ หลายท่านบอกว่าเหรียญหลวงพ่อพิบูลต้องเป็นเกล็ดกระดี่เหรียญนี้เกล็ดทองนะครับพิเศษนะครับเกล็ดกระดี่นี่คือเห็นได้ทั่วไปนะอันนี้คือเกล็ดทองนะครับเกล็ดทอง ดูพระให้ดูพิมพ์ดูพระสมเด็จให้ดูพิมพ์ดูเหรียญให้ดูใบหน้าหลวงพ่อนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญหลวงพ่อพิบูล บล็อกทองเหลืองปี07เนี่ย เหรียญนี้มีเสน่ห์อย่างไร เรามาดูใบหน้ากันเลยครับตอนแรกคุณดูนะครับ ดูนะครับคุณดูใบหน้านะครับ เดี๋ยวซูมกันนิดหนึ่ง คุณดูนะครับ จมูกโด่งนะครับเส้นหน้าผากคมชัดนะครับคุณดูนะคุณดูเกล็ดทองนะครับคุณดูนะ เส้นหน้าผากคมชัดนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะเหรียญนี้นะครับเปลือกตานะครับดูมิติใบหน้าของหลวงพ่อนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ดูมิติใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมฮะเม็ดตาติดชัดนะครับเม็ดตาติดชัดนะครับ เส้นหน้าผากติดชัดนะครับเกล็ดทองคุณดูเกล็ดทองนะครับเกล็ดทอง เกล็ดทองขึ้นนะ เรามาดูตำหนิกันนะผมจะพูดตำหนิสอนไปด้วยสำหรับคนที่ยังดูไม่เป็น เส้นสเกลหัว ที่เขาบอกว่าใช้ในการดูนะครับสเกลหัวเกิดจากอะไรสเกลหัวเนี่ยโทษนะมันจะดูยากหน่อยเรียนนี้คือ มันมีน้ำทองแล้วมันโดนแสงสะท้อนนะฮะ มาดูครับ สเกลหัวเกิดจากอะไร สเกลหัวบริเวณเส้นคู่เห็นไหมเป็น2เส้นคู่กันนะครับบริเวณศีรษะขึ้นไปจรดซุ้มด้านบนนี่นะฮะ สเกลหัวเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นเส้นลางๆนะครับเอียงหน่อยเหรียญนี้แบบเห็นไม่ค่อยชัด แต่ก็ยังเห็นจากโคนหัวตรงกลางหัวนะครับ เส้นนี้เกิดจากการตีช่องไฟในบล็อกครับเกิดจากการ เอาง่ายๆเกิดจากการ ตีช่องไฟก่อนที่จะแกะบล็อกนะครับเหมือนเราเอากระดาษมาแล้วก็ ตีไอ้วัดระยะวัดขนาดสัดส่วนว่าเราจะแกะพิมพ์หลวงพ่ออยู่ตรงกลางนะอะไรประมาณนี้ครับเขาขีดลงในบล็อกนะครับเขาใช้ของมีคมเนี่ยขีดลงในบล็อกนะครับ เพื่อเป็นการตีตารางช่องไฟเวลาแกะบล็อกออกมาเนี่ยมันจะได้สมดุลทั้งซ้ายและขวานะครับหลวงพ่อจะอยู่กึ่งกลางพอดีอย่างเงี้ยฮะ สเกลหัวเกิดจากนี้นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับเส้นบังคับซุ้มเห็นไหมฮะเส้นบังคับซุ้มเนี่ยเส้นบังคับซุ้มบริเวณติดกับซุ้มเนี่ย นี่ก็เหมือนกันครับนี่คือเกิดจากการตีเส้นซุ้มนะครับเกิดจากการตีเส้นซุ้มเพื่อจะได้แกะเป็นเส้นตรงนะครับ เหมือนเราเอากระดาษมาแล้วก็ ใช้ปากกาวาดนี่แหละครับวาดเป็นโครงสร้างพิมพ์บ้านพิมพ์ห้าเหลี่ยมเนี่ยแหละ บังเอิญว่าขีดลึกไปก็เลยเป็นขีดนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูนะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่แหละเห็นไหมเส้นที่อยู่ในซุ้มเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมเส้นเป็นนูนๆขึ้นต้องมีนะต้องมีนะครับ อีกเส้นอีกข้างนึงนี่ฮะเส้นนูนๆเห็นไหมฮะฝั่งนี้เห็นไหมฮะเส้นนูนๆตรงนี้นะครับใช่ครับ ขวาเนี่ยฮะเนี่ยฮะ ขวามือเราซ้ายมือหลวงพ่อนะครับเนี่ยเส้นตรงนี้ก็เกิดจากการน่าจะพลาดจากการตอนขีดเส้นซุ้มนะครับเนี่ยน่าจะพลาดจากการตอนขีดเส้นซุ้มเล็กน้อยครับเวลาปั๊มออกมามันก็เลยเป็นเส้นนูนขึ้นมาอย่างนี้เหมือนรอยขนแมวในบล็อกอย่างเงี้ยครับใช่ฮะเป็นมาตั้งแต่บล็อกเลยนะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับแบบนี้นะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องมีนะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องมีนะครับ โอเค ใบหน้าแล้วดูความคมชัดของใบหน้านะครับเนี่ยฮะโอ้โห นี่นะฮะเป็นพระที่มีเสน่ห์มากคุณดูเกล็ดทองนะครับนี่คือเกล็ดทองครับเห็นไหม เหรียญนี้เขาไม่เรียกเกล็ดกระดี่นะเขาเรียกเกล็ดทองนะครับคุณดูฮะ มีทั้ง ลมมีทั้งดำเป็นฉากเป็นฉากหลวงพ่อนะครับแล้วก็มีทั้งเหลือง มีทั้งทอง เห็นไหมฮะ ดำนี่คือดำในเนื้อนะครับเหรียญไม่ได้รมดำนะครับเห็นไหม มันเป็นธรรมชาติของทองเหลืองที่เป็นตะกันนะครับเวลามันเซ็ตตัวนะครับ ดูป้องแม่เท้าดิฮะ ดูป้องแม่เท้านะเต็มชัดทุกป้องครับชัดทุกป้องฮะ เขาเรียกแม่เท้าผู้กันนะครับเนี่ย ดูมือติดชัดนะครับติดชัด นิ้วเท้าเรียงดูรองเท้าติดโอ้โห ไม่ผ่านการใช้นะครับไม่ผ่านการใช้ ด้านหน้าจบไปแล้ว ด้านหน้าจบไปแล้วคุณดูกระหนก ไม่ผ่านการใช้นะครับไม่ผ่านการใช้นะผมไม่ได้มานี้ผ่านการใช้นะครับ จบไปแล้วนะตำหนิด้านหน้านะครับ หลายคนก็จะดูเป็น แต่เก๊ มันเอาเหรียญที่ปั๊มย้อนยุคมาเนี่ย มันก็มีตำหนิเหมือนกันครับแต่ สิ่งที่ทำไม่ได้คือโลหะนะครับผิวพรรณพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำไม่ได้นะครับมันเป็นคือ โลหะต้องเก่านะครับโลหะต้องเก่า เก่าถึงทองเหลืองเก่าถึงอย่างนี้ต้องยุคถึงนี้ คมชัดเห็นไหมฮะผมจะดูน้ำทองนะครับนี่ฮะน้ำทองคุณดูครับโอ้โห นี่ฮะไม่ให้น้ำทองมันจะสะท้อนแสงนะครับ เห็นไหมน้ำทองมันจะสะท้อนแสงคุณดูความคมใบหน้าของหลวงพ่อเลย โอ้โห นี่ฮะสวยไหมครับ นะฮะหน้าหลวงพ่อจะต้องใหญ่เห็นไหมเขาแกะโหนกแก้มแกะกรามแกะเห็นไหมฮะรายละเอียดของคนแก่นะครับเห็นไหม ใบหน้าแกะน้ำทองเนี่ยครับโอ้โห เนี่ยเหรียญนี้เกล็ดทองนะครับไม่ใช่กระดี่นะเกล็ดทองชัดๆ ผมชอบเล่นพระแบบนี้แหละครับพระมีเสน่ห์เนี่ยเห็นไหม ส่องแล้ววางไม่ลงครับผมบอกให้เลยนี่แหละ มาเรามาดูด้านหลังกันคราวนี้ จุดจ่ายตังค์เยอะนะครับด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อพิบูล5เหรียญหลวงพ่อพิบูลบล็อกทองเหลืองเนี่ยปีสร้างปี07เนี่ยมีลักษณะเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เรามาดูที่เขาบอกว่าสเกลต้องมีสเกล เห็นไหมครับสเกลระหว่างฝ่ามือฝ่าเท้านะครับคุณดูนะ เห็นไหมฮะบริเวณนิ้วเห็นไหมสเกลนี่ฮะสเกลเส้นนูนคู่เนี่ยขึ้นมาเห็นไหม อยู่ระหว่างฝ่ามือกับฝ่าเท้าเนี่ยฮะ ตัวยันอยู่ตรงกลางนะครับขวามือเนี่ยตัวยันตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ เกิดจากการตีช่องไฟเหมือนกันครับเพื่อเวลาแกะบล็อกเนี่ยฝ่ามือกับฝ่าเท้าเนี่ยจะได้ตรงกันนะครับคุณดูฝั่งนี้ เห็นไหมฮะมีแต่ลางๆนะครับฝั่งนี้ ต้องมีแต่ลางๆเห็นไหม สิ่งสำคัญนะครับ ฟอนต์ยันตัวหนังสือ คุณดูฟอนต์ยันตัวหนังสือนะครับ แถวกลางเนี่ยยัน3ตัวนี้ขนาดจะต้องเท่ากันนะครับ ขนาดจะต้องเท่ากันนะ แล้วก็มีสันเป็นคม ขนาดจะต้องเท่ากันนะครับ ถ้าเหรียญไหนยันหน้าตัวกลางเนี่ยเล็กกว่าไอ้2ตัวซ้ายขวาเนี่ยเก๊เลยครับ เก๊เลย อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นตัวชี้วัดราคามากราคาน้อย นิ้วหัวแม่เท้านะครับ ฝั่งพระบาทซ้ายมือนะ บางเหรียญนะครับ จะบี้บางเหรียญจะเป็นเม็ดขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเหรียญที่เป็นเม็ดขึ้นมาอย่างนี้คือเหรียญปั๊มแรกๆนะครับ มันจะยังเป็นเม็ดอยู่ แต่ถ้าปั๊มไปเรื่อยนะบล็อกชำรุดนิ้วเนี่ยจะบี้นะครับ ส่วนมากจะบี้นะครับ แต่เต็มก็แท้ก็ราคาก็จะสูงไปอีก เหรียญนี้ถือว่าสมบูรณ์ กงจักรนะครับ เป็นส่วนที่สูงที่สุดของด้านหลัง ส่วนมากจะสึก แต่เหรียญนี้ไม่โดนเลย นะดูฮะ เหรียญนี้ไม่โดนนะครับ เหรียญนี้ไม่โดนเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ นิ้วเป็นนิ้วเห็นไหมเป็นเม็ด เป็นเม็ด เป็นเม็ด กงจักรชัด สภาพเกือบ 100% ครับเหรียญนี้ จบไปแล้วนะ สเกล ที่เป็นเส้นนูนๆนี่เกิดจากการตีช่องไฟนะครับ เกิดจากการตีช่องไฟ คุณดูนิ้วเรียงชิดติดกันเห็นไหมนิ้วเรียงชิดติดกัน เห็นไหมเรียงชิดติดกัน รอยฝ่ามือฝ่าเท้าฝ่าบาท จุดหนึ่ง สันปิ้นคมตรงนี้ ถามว่าเก๊มันทำเก๊ที่มันเสริมที่มันเอามาแต่งมีไหมมีนะครับ แต่มันจะไม่ธรรมชาติแบบนี้นะ นี่ปิ้นนี่คือเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ เห็นไหมมันจะปิ้นคมปิดเลยเอามือลูบนี่คมสากมือเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ อีกจุดหนึ่งนี่ครับ จุดสำคัญ คำว่าหนอนด้นเนี่ยไอ้รอยแตกตัวด้านหลังเนี่ยบริเวณใต้หูเหรียญเนี่ยผมคาดว่านะครับ เกิดจากการผิดพลาดในการแกะบล็อกแล้วมันน่าจะมีอะไรเข้าไปอุดสักอย่างตรงนี้ เวลาปั๊มออกมามันเลยแตก เห็นไหมฮะเป็นรอยแตกนะครับ มีบางคนพยายามเอาลิ่มเอาสิวเอาอะไรเนี่ย มาคือเหรียญเก๊เนี่ยมันทำไม่ได้มันเหรียญเก๊มันจะเรียบร้อยครับตรงเนี้ย พยายามเอามาทำให้มันเป็นรอยแตกนะครับ แต่มันก็ไม่เหมือนนะมันไม่ปิ้น เหรียญหลวงพ่อพิบูลบล็อกทองเหลืองฝาบาทนะครับ ปี07เนี่ยเวลามันปิ้นเนี่ยมันจะระเบิดเหมือนภูเขาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีเนื้อนูนดุ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะเหมือนภูเขาไฟเห็นไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นเรียบๆแล้วเนื้อปิ้นออกมานิดนึงเนี่ยเก๊เลย แต่บางเหรียญเขาก็แทงตะไบเก็บนะครับ บางเหรียญเขาก็แทงตะไบเก็บเกิดจากเขา ได้เหรียญมาแล้วมันอาจจะมีเนื้อปิ้นออกมาเยอะเขาก็เลยไปให้ช่างเนี่ยแทงตะไบเก็บลบคมนะครับ เพื่อเวลาห้อยมันจะได้ไม่ระคายเคือง มันจะต้องปิ้นแบบนี้นะครับ ปิ้นเหมือนภูเขาไฟนะครับเหรียญหลวงพ่อพิบูลปี07นะครับบล็อกฝาบาทเนี่ยเวลาปิ้นมันจะปิ้นเหมือนภูเขาไฟอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีรอยแตกนะครับ แค่นี้แหละครับเหรียญหลวงพ่อพิบูลคุณดูเสน่ห์ คุณดูเสน่ห์เดี๋ยวแป๊บนึง คุณดูเสน่ห์ของเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะครับน้ำทองนะคุณดูนะ เห็นไหมฮะนี่นะฮะน้ำทองทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมฮะน้ำทองนะครับเนี่ย นี่น้ำทองนะฮะคุณดูครับ น้ำทอง เกล็ดทองนะครับไม่ใช่เกล็ดกระดี่เกล็ดทองนะครับเกล็ดทอง คุณดูนะครับ นี่ฮะ คุณดูนะเห็นไหม เห็นไหมครับขึ้นน้ำทองเห็นไหมครับ นี่แหละครับเหรียญมีเสน่ห์ของผมผมชอบแบบนี้ สภาพแบบนี้ สภาพแบบนี้ เอามานะครับ ใครมีผมรับเช่านะครับ เอามานะครับ เอามาเลยนะครับใครมีผมรับเช่าสตาร์ทที่30,000สตาร์ทที่30,000เพราะว่าตอนนี้มีหลายเหรียญนะ สวยๆมีเหรียญผิวมีเสน่ห์แบบเนี้ยผิวเดิมๆเงี้ย น้ำทองเกล็ดทองแค่นี้เอามาครับเอามา ผมชอบพระสไตล์แบบนี้30,000 35,000เอามาเลยครับ โอเคผมจะไม่พูดย้ำนะเพราะหลวงพ่อพิบูลคนดูเป็นเยอะแล้วนะครับแต่ควรระวัง เห็นไหม โอ้ยคนมีเสน่ห์อะไรให้ดูนะเห็นไหม เกล็ดทองครับกระจายตามผิวพระ เห็นไหมฮะใบหน้าหลวงพ่อคมชัดลึกมีมิตินะฮะเหมือนหลวงปู่มายืนดูเองเลยเห็นไหม คมซุ้มเสาซุ้มอะไรนี่ชัดหมด โอเค10 กว่านาทีแล้ว ให้ดูเนี่ยแหละน้ำทองอะไรไหมฮะ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมพยายามเอาเหรียญหลวงพ่อพิบูลฝาบาทนี้มาให้ดูในหลายๆรูปแบบนะครับเดี๋ยว อันนี้ก็อัดคลิปลงไปแล้วนะครับไปดูเอานะครับไปดูเอา ที่ผมเลี่ยมทองห้อยเนี่ยอันนี้เพิ่งได้มาได้ประมาณเดือนนึงแหละ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมว่าผมอธิบายให้เข้าใจแบบอย่างชัดเจนที่ไปที่มาของแต่ละจุดนะครับผมคิดว่าไม่มีใครออกมาพูดกับผมเหมือนผมแบบนี้แน่นอนที่ละเอียดแบบนี้นะ ตำหนิแต่ละจุดมีที่ไปที่มาทั้งหมดนะครับไม่ใช่แบบอยู่ดีๆกำหนดขึ้นมางานนี้งานนี้ทุกอย่างมีที่ไปที่มานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมก๊อฟลาไปก่อนครับถ้าวันหลังได้เหรียญสวยมาอีกเดี๋ยวผมจะนำมาอัดคลิปลงให้ชมอีกหลวงพ่อพิบูลบล็อกทองเหลืองที่มีหลายๆเวอร์ชันนะครับ หลายๆเนื้อหาเหรียญนี่คือเหรียญที่มีเสน่ห์เหรียญหนึ่งของวงการนะครับที่สวยและมีเสน่ห์มากและสมบูรณ์มากนะครับคุณดูเนี่ยฮะน้ำทองนะครับเนี่ย โอเคครับ ผมก๊อฟลาไปก่อนสวัสดีครับ